ครับวันนี้ก็มาฝึกแก้ปัญหา static พื้นฐานวิศวกรรมนะครับ ก็เป็นโครงสร้างรับแรง โจทย์เขาให้หา Find the stresses in members B C B D and C F. The cross-sectional areas of each member is one thousand six hundred square millimeters. ให้หา stress ใน member B C B D แล้วก็ C F โดยกำหนดพื้นที่หน้าตัดในแต่ละ member เท่ากันหมดฮะ หนึ่งพันหกร้อย ตารางมิลลิเมตร ก่อนอื่นเราก็นี่ mark ไว้ละนะครับ mark ไว้ละที่เราจะต้องหาแรงใน member เพื่อไปหา stress ต่อไป ก็ถ้าเราตัด section ตรงนี้แล้วก็ take moment take moment ให้ให้ผ่าน member ทีละตัวอย่างเช่น อย่างเช่น บี ดี อย่างเงี้ยนะ ถ้าตัดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย take moment รอบจุดนี้ก็ได้ อ่าลองดูนะ เขียนว่า sigma moment รอบจุด C เนาะเท่ากับศูนย์ทวนเข็มเป็นบวกเหมือนเดิมมาตัดตรงนี้นะ เขียนรูป อันนี้สัดส่วนสาม สามเราตัดตรงนี้หมุนหมุนรอบตรงนี้เนาะก็จะมีแรงตรงนี้ เป็นแรง บี ดี บี ดี ตรงนี้มีแรงแต่ว่าเราไม่ต้องเขียนเพราะว่าเรา take moment รอบจุดนี้ เราเขียนแค่ตรงนี้ ตรงนี้เท่ากับหกสิบอ่ะด้านนี้ก็ฉุดมาทางนี้ก็แตกแรงมาทางนี้เวลา take moment เราจุดนี้แตกตรงนี้ ตรงนี้แตกเข้ามาตรงนี้ก็ผ่านผ่านจุดหมุนก็ไม่ต้องนะตรงนี้ก็จะเป็นแรงดึงครับสัดส่วนเท่าไหร่ สัดส่วนก็คือตรงนี้สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นแตกแรงตรงนี้ออกไปก็จะเป็นสี่ส่วนห้า บี ดี นะ สี่ส่วนห้า บี ดี คูณด้วยแขนก็คือสาม สามเมตรนะ อันนี้สามเมตร โอเค sigma moment รอบจุด C เท่ากับศูนย์โมเมนต์ก็เป็นด้านนี้เป็นบวกก็คือบวกหกสิบ หกสิบคูณสามแล้วก็ลบ ลบตัวนั้น สี่ส่วนห้า บี ดี คูณด้วยแขน แขนก็สามเหมือนกัน แขนโมเมนต์นะฮะเท่ากับศูนย์นะสามตัดสามละลบปุ๊บหกสิบเราย้ายข้างเลยนะ เท่ากับสี่ส่วนห้า บี ดี นะสามตัดสามไปละ เพราะฉะนั้น บี ดี เท่ากับ บี ดี เท่ากับ หกสิบคูณ ห้าหารสี่ กดกดอันนี้สามร้อยเนาะ หกห้าสามสิบหารร้อยหารสี่ เจ็ดสี่เจ็ดยี่แปดสี่เจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดสิบห้ากิโลนิวตันเป็น บี ดี เราสมมุติมาทางนี้ ค่าเป็นบวกเพราะนั้นก็เลยเป็นแรงดึง นะเป็นแรงดึง นะเราเราหา stress ไปเลยก็ได้ stress เพราะเขาเขาให้หา stress นะเพราะนั้น stress เท่ากับ stress เท่ากับแรงหารด้วยพื้นที่เพราะฉะนั้นเท่ากับ แรงก็คือเจ็ดสิบห้า กิโลนิวตัน กิโลก็พันหนึ่ง นะจากกิโลก็เปลี่ยนเป็นพันนิวตัน หารด้วยตารางมิล หารด้วยพันหกร้อย นะ ก็กดเลขเลย เจ็ดสิบห้า แล้วก็คูณด้วยพันศูนย์ศูนย์ศูนย์หารหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ สี่สิบหกจุด สี่สิบหกจุดแปดเจ็ดห้านะครับ สี่สิบหกจุดแปดเจ็ดห้าอันนี้เป็นของ บี ซี อ่าของของของ บี ดี นะโทษทีของ บี ดี มัน บี ดี เนี่ยเท่ากับ stress เท่ากับ สี่สิบหกจุดแปดเจ็ด ห้า นะเป็น tension อันนี้เมกะปาสคาล เมกะปาสคาลเพราะว่านิวตันต่อตารางมิล นะเท่ากับ เมกะปาสคาลนะฮะ โอเค ได้ละหนึ่งค่าละ ต่อไป ตัวนี้ได้ไปละ เหลือตัวนี้กับตัวนี้นะ take moment รอบรอบจุดนี้บ้าง คราวนี้ take moment รอบจุดนี้บ้าง ต่อ arm ต่อนี้มาปึ๊บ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  นะจุดจุดนี้เป็นจุด D แล้วก็ถ้า take moment รอบจุดนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเอามาพิจารณาด้วย เก้าสิบกิโลนิวตันนะส่วนตัวเลขอื่นเรารู้ละ sigma moment รอบจุด D เท่ากับศูนย์เหมือนเดิม แล้วมันมีแรงอื่นอีกไหม อ๋อมีแรงนี้ไงอย่าลืมนะ <laughs> ว่าเอ๊ะมันไม่มีตัวยันขึ้นได้ไงต้องต้องมีตัวนี้ อ่ะตัวนี้คือ ซี เอฟ เราก็จะได้ค่าตัวนี้ โอเคอันนี้มันกดลงอันนี้มันต้องดันโอเค โมเมนต์รอบจุดนี้เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นตัวนี้แตกขึ้นไปในแนวนี้ เพื่อหักล้างกันนะแตกมาในแนวนี้ แตกมาในแนวนี้เป็นสัดส่วน อันนี้มันมุม สี่สิบห้า นะฮะ สี่กับสี่ เพราะฉะนั้นง่ายง่ายแล้วนี่คือ หนึ่งต่อหนึ่ง รูทสอง โอเค เอ่อ แตกแรงมาทางนี้ ตรงนี้เป็นบวก เป็นบวกก็คือ หกสิบ หกสิบ คูณด้วย ตรงนี้เท่าไหร่ อันนี้ สี่ สี่บวกสามเท่ากับ เจ็ด หกสิบ คูณ เจ็ด บวกกับ อ่า บวกกับตัวนี้ เก้าสิบ เก้าสิบ คูณด้วย สี่ แล้วก็ลบ ลบส่วนที่เรายังไม่ทราบค่าตัวนี้ก็คือ ซี เอฟ ด้วยสัดส่วน หนึ่งส่วนรูทสอง นะ มาทางนี้ มาทางนี้นะ หนึ่งส่วนรูทสอง คูณ ซี เอฟ แล้วก็คูณแขนของโมเมนต์เท่ากับ สี่ โอเค ปึ๊บปึ๊บ หกเจ็ดสี่สิบสอง เก้าสี่สามสิบหก ย้ายข้างเลยนะ เท่ากับ สี่ส่วน รูทสอง ซี เอฟ นะ สี่ส่วนรูทสอง ซี เอฟ เพราะฉะนั้น อันนี้จับรวมกันเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดร้อยแปดสิบ สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ ปุ๊บ เอาสี่มาหาร เอารูทสองมาคูณ เท่ากับ ซี เอฟ เจ็ด แปด ศูนย์ หาร สี่ คูณรูทสอง เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด นะ ซี เอฟ เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด กิโลนิวตัน เราหา stress เลยนะ จะได้ไม่เสียเวลา เพราะฉะนั้น stress เท่ากับ ก็เอา สองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด คูณพัน หารด้วย หนึ่งพันหกร้อย เหมือนเดิมนะ เหมือนข้างบนเมื่อกี้ เอาลบไปละ นะฮะ สองห้า อันนี้ยังอยู่นะ คูณพันเลย หาร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดสามแปด นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดสามแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดสามแปด เมกะปาสคาล นะ เพราะว่าคูณพันเรียบร้อยแล้ว อันนี้ของ ซี เอฟ เนาะ ซี เอฟ เพราะฉะนั้นเขียนไว้ตรงนี้ ซี เอฟ Stress ทั้ง Stress อืม เท่าไหร่ Stress หนึ่งเจ็ดสองจุดสามแปด เอ็ม พี เอ ฮะ เหลือตัวเดียวฮะ เหลือ เหลือข้างบน เหลือ บี ซี ครับอันนี้สุดท้ายแล้วเรามาหา แรงใน member บี ซี นะครับ take moment รอบจุด D เท่ากับศูนย์ โดยตัด ตัดเฉพาะด้านบนนี่นะฮะ ตัดเป็นรูปแบบนี้ หาใน member บี ซี แต่ว่า take moment รอบจุด D นะครับ ตัดอย่างนี้ปึ๊บ นี่ นะฮะเพราะฉะนั้นพอตัดรอบจุด D ปุ๊บ อันนี้ B A อันแรงที่จะเห็นก็มีตัวนี้ หกสิบ กิโลนิวตัน แรงที่จะพิจารณาตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้โดนตัดละ อันนี้ก็โดนตัด ก็จะมีกดปุ๊บ อันนี้ก็ต้องดันขึ้น นะดันขึ้น ตัวนี้วิ่งผ่าน อันนี้ตัดไปแล้วไม่เห็น นะครับ พอตัดไปแล้วเห็นแค่นี้เห็นแค่สองตัว เพราะฉะนั้น เอ่อ บี ซี บี ซี เนี่ย ตัวนี้ C เนาะ บี ซี ดันขึ้น บี ซี ดันขึ้น นะครับ แขนของโมเมนต์ สี่ นะ สี่คูณ บี ซี เท่ากับ ตัวนี้ เจ็ด หกสิบ คูณ เจ็ด นะ เพราะฉะนั้น บี ซี เท่ากับ หกสิบ คูณ เจ็ด หาร สี่ เท่ากับเท่าไหร่ หกสิบ คูณ เจ็ด หาร สี่ หนึ่งร้อยห้า นะ บี ซี เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้า กิโลนิวตัน บี ซี ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้า ก็หา stress ได้เลยนะ stress ที่ บี ซี เท่ากับ หนึ่งศูนย์ห้า คูณ หนึ่งพัน นะ เขียนกิโลเป็น นั่นก็หน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร หารด้วย หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ปุ๊บ หาเท่าไหร่ หนึ่งศูนย์ห้า คูณ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ หาร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ หกสิบห้าจุดหกสองห้า นะครับ หกสิบห้าจุดหกสองห้า เมกะปาสคาล นะครับ นิวตันต่อตารางมิลเท่ากับเมกะปาสคาล ก็ได้ละ บี ซี นี้ได้แล้ว อันนี้ก็ได้แล้ว บี ซี ก็เท่ากับ stress เท่ากับ หกสิบห้าจุด หกสองห้า เมกะปาสคาลเป็นคำตอบแล้ว มีคำตอบตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตัวนี้รับแรงอะไร แรงกดนะ แรงกด เป็น compression นะ อันนี้แรงดึง อันนี้ ดันขึ้นก็แรงกดเหมือนกันนะครับ